สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้ว BassZi นะครับวันนี้ อยู่กับรถนะ msx นะครับแต่งเต็มเลยนะสเต็ปลูก56ชัก3นะครับคันนี้จะมีอะไรมากเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของรถกันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมเต้ยครับผม
msx คันนี้เป็นรถปีอะไรครับ
ปีอะไรวะ
ปีอะไรวะคันนี้เป็น
ครับ
ตัวไหนครับ
ตัวไฟกลมครับตัวเก่าครับ
เป็นตัวเก่านะ
ครับ
โอเคคันนี้มีอะไรมั่งเดี๋ยวให้เจ้าของรถแนะนำเลยนะครับ
ครับมาดูชุดหน้ากันเลยครับ
มาเริ่มจากด้านหน้าเลย โอเค
เป็น จานเจาะครับ350 บาท
จานเจาะนะครับ350 บาท
ถ้าเป็นดุมย่อของตลาดเลยครับ
ของตลาดสีอะไรเดี๋ยวมาดูหน่อย
สีม่วงครับผม
นี่
สีม่วง
นะครับเพื่อนๆสวยมาก
2,600ครับ
คู่หนึ่งนะครับ
ครับคู่หนึ่ง2,600
หน้าหลังเนาะ
ครับ
อ่ะ
แล้วก็
ล้อ
ล้อ ตลาดเหมือนกันครับ
เป็นล้อตลาดเนาะ
ครับเดิมๆครับล้อตลาด
ล้อเดิมๆตลาด
ครับ
ยางครับเป็นเบอร์อะไร
เบอร์
ตามนี้เลยเนาะ
ครับผมตามนี้เลยครับ
ตามนี้เลย โอเคนี่ตรงปั๊มก็ไม่ได้ทำเนาะปั๊มเดิม
ปั๊มไม่ได้ทำปั๊มเดิม
อันนี้ทำสีอะไรเนี่ย
อันนี้แค่วาดเล่นนะครับ
<laughs> ว่าเล่นนะ
ไม่มีอะไรทำ
อ่ะ สาย
สายของสายถาก
ถักนะครับนี่ เขาเรียกอะไรสยามเนาะ
ครับ
อุ้ย ใบไม้ตก
<laughs> เอามา
โอเคของสยามราคาเท่าไหร่ครับ
ก็100 กว่าบาท150 บาทครับ
100 กว่าบาทเนาะอ่ะก็น่าชุดล่างมีแค่นี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนหน่อย โอเค
บน
ข้างบนมีอะไรมั่งนะครับ
แฮน A&A
นะครับเป็นแฮนด์ไดไทเทเนาะ
ครับ
ไทเททองนะครับ
650 บาท
650 บาทกับเครื่อง
ตุ๊กตาจับแฮนครับ450
ตุ๊กตาแฮนด์
บาท
450 บาทนะเป็นไดสีไทเททองเนาะ
ครับ
อ่ะนี่เป็นน็อตกระจกสีถลอกหรือเปล่า
อันนี้ล้มครับ
ล้ม
ครับ
<laughs> โอเคดูตรงนี้ชุดคาร์บอนนะ
ครับคาร์บอนแท้ครับ
คาร์บอนแท้นะครับ
นี่ซื้อมาตอนเมื่อก่อนมันแพงมัน3,000ครับ3,000 กว่าบาท นี่ทำนานแล้ว
เป็นไง งานสวยเลยเนาะเป็นสองข้างนะครับเขาเรียกเป็นปิดถังเหรอ
เป็นกาบปิดถังนะ
กาปิดถังนะครับนี่ยาวมายันนี่เลยนะครับอ่ะ
ใช่
ดูเบาะขอดูเบาะหน่อย
ก็เอกครับ
เป็นเอกนาทองนะครับ
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับเบาะ
1,400ครับ
1,400
ตอนนั้น
บาทนะครับ นี่
ปาดนี่เลย
ก็ประมาณนี้ แข็งไหม
แข็งอ่ะ
โอ้โหใช้ได้อยู่นะครับ
นุ่ม เป็นท่อ
เดี๋ยวเรามาดู ข้างหลังหน่อยข้างหลังมีอะไรบ้างนี่เลย
ครับ
เด่นๆเลยเนาะ
ครับ
เป็น
หนูลำลูกกาครับ
ท่อหนูลำลูกกา
ครับ
ท่อ
ทรงกลวยครับ
ทรงกลวยเนาะ
ครับ ทรงกลวย เปิดผ่าแพร่
ผ่าแพร่ด้วยเป็นไงล่ะ ดีไหมครับเสียงมันดังไหมหรือว่ามันวิ่งกว่าเดิม
วิ่งกว่าเดิมครับ
วิ่งกว่าเดิมแล้วมันโล่งนะครับ
โล่งครับ
นี่ ท่อหนูนะครับยันคอเลยเนาะ
ครับเป็นคอเลย 3,500
โอ้ นี่เป็นไงยันคอเลยนะครับ คอเบอร์
28ครับ
28
ครับ
โอ้โห ใหญ่เนาะ อ่ะโอเคสำหรับหนูนี่ซื้อมา 3,500
3,500 ครับ
เอาดูข้างล่างมีอะไร
ชุดดุมเลยครับ
ชุดดุมนะที่บอกไปยัน
ครับ
ตอนข้างต้นคลิปนะครับ
คู่ครับ
คู่หนึ่งอ่ะ <coughs> อาร์มนี่ได้เปลี่ยนไหม
อาร์ม เปลี่ยนครับ
เป็นอาร์ม
BST อะไร
BST เป็นยืดเหรอครับ
ครับยืด2 นิ้วครับ
2 นิ้วติดไหมติดบังโกนไหม
เป็นรูเลยครับ
ไม่รู้เลยเห็นไหมเนี่ย
รูหมดเลย
เห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นรูนะครับ นี่ ยืดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
นี่ยาวๆอย่างนี้เลย
ตรงก็จะประมาณนี้
ทรงยาวๆอย่างนี้เลย อ่ะ ดูข้างๆหน่อยสำหรับโช้คนี่ได้ทำอะไรไหมครับโช้คหลัง
โช้คของสปาร์ค135ครับ มัน
สปาร์ค135
ครับแกนสั้นครับ
แกนสั้นแล้วมันเตี้ยกว่าของเดิมไหมครับ
เตี้ยกว่าเยอะครับ
เยอะเลยเนาะ
ครับ รถตูดครับ
นี่ ใส่ด้วยกันได้เหรอครับ
ได้ครับหูจับมันเหมือนกันครับ
หูจับมันเหมือนกันนะครับก็เลยใส่กันได้
ครับ
เตี้ยๆเลยเนาะคันนี้
ครับใครสนใจไปใส่ได้นะ
อ่ะ ครับผม ใส่ได้เนาะสำหรับสปาร์ค135เนาะ
ครับผม
ราคาแพงไหมครับ
อันนี้1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาทนะครับก็ไม่ค่อยแพงเนาะ
ครับ
โอเคครับโซ่สเตอร์เนาะชุดโซ่สเตอร์
ครับผม
รูเบอร์ไหม
อันนี้1432ครับอันนี้ก็
นี่ก็มีไล่น็อตแข็งนิดหน่อยเนาะ
ครับ ครับ เละหมดแล้ว ถอด
แวบๆนี่คืออะไรครับนาฬิกาหรือเปล่า
นาฬิกาครับนาฬิกาผมเป็นคนตรงเวลาครับ
<laughs> นาฬิกานะครับ นี่ซ่อนอยู่ข้างในเลย
หมกหน่อยนึงครับ
ใช้งานได้จริงไหมครับ
ใช้ได้จริงครับ
เดี๋ยวลองเปิดดูนะ ใช้งานได้จริงนะครับสีม่วงด้วย
ครับ
สีเดียวกับดุมเลย regulate เนาะ
ครับผม
เป็น regulate ตัวเล็ก
ครับตัวเล็ก 950 บาทครับ
เท่าไหร่ คันนี้ ทำอะไรมามั่ง
ทำ
เครื่องอะทำอะไรมามั่ง
สเต็ป 56ชัก3ครับ
56ชัก3
เรือน CBR ครับ
ดูเรือนหน่อยครับ เห็นแล้วต้องดูฝั่งไหน
ฝั่งนู้นครับ
นี่ เป็น56ชัก3เนาะเห็นไหมเนี่ยโฟกัสไปเนี่ย อันนี้เป็น หัวปรับเหรอ
ครับหัวปรับ
อ๋อ
ปรับดูดอากาศ
กรองอากาศก็ไม่มีนะครับเปลือยใช่ไหม
ครับ เปื่อยครับดูดสด
ดูสด
น้ำเข้าจะเลย
<laughs> วิ่งดีไหมพี่
วิ่งก็ไม้มันขึ้น104ครับ แต่ไม้มันแข็ง
104 ใช่เอ็มไมมันแข็งเนาะ
ครับ
ถ้าเทียบกับเวฟ
106กว่า106กว่าแล้วครับ
106กว่าแล้วนะครับ <laughs> คันนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะก็ได้เปลี่ยนโค้งเปลี่ยนแคมอะไรไหมพี่
แคมของแคมสร้างครับของท็อปครับ
ของท็อปนะ แคมสร้างของท็อป
ท็อปท่าหลานครับ
ก็ เครื่องนี่เสียมาเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายการทำเครื่อง
ก็ หลายหมื่นนะครับ
หลายหมื่นนะ
ซ่อมนะครับ ไม่ได้ทำครับแต่ถอดไปแล้วครับจะทำเดิม
ซ่อม <laughs> จริงๆคันนี้ก็มีกล่องอยู่เนาะ แต่ ถอดไปแล้วนะครับ
เหลือแต่กล่องเดิมแล้วครับให้ดูกล่องเลยกล่องเดิมจริง
เดิมจริงปะเนี่ย เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยว ขอ ฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ผมมันลั่นมากๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงก่อนเลย ว่ามันลั่นขนาดไหน เดินเบาก่อน เดินเบาสำหรับ ลูก56ชัก3นะครับก็จะประมาณนี้ ท่อหนูนะ ประมาณนี้เลยอ่ะขอเบิ้ลนิดนึง โอเค แค่นี้ก่อนนะครับมันดังครับ มันดัง เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะโดนกระทืบเอานะครับ
ครับ
ได้เสียงดังมากนะครับสำหรับลูก
56 ครับชัก3ครับ
56ชัก 3ท่อหนูเนาะ
ครับผม
แต่งเต็มๆคันนี้แต่งซิ่ง
ครับ
ขอตัวลาไปก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยล่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะช่องนี้เดี๋ยว
ครับ
ทำคลิปออกมาเรื่อยๆก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
จะเลือก ครับสวัสดีครับ